ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นประเภทเครื่องรางนะครับ หรือว่าเป็นมีดหมอนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เกจิอันดับหนึ่งนะครับของประเภทเครื่องรางนะครับ หรือว่ามีดหมอนะครับอันดับหนึ่งเมืองไทยนะครับ ที่คนไทยนะครับให้ความเคารพนะครับ แล้วก็ให้ความศรัทธานะครับ และยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในประเภทมีดหมอนะครับ หรือว่ามีดบินนะครับที่ได้ฉายาที่ได้รับฉายานะครับว่ามีดบินนะครับ แห่งวัดหนองโพนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้นำนะครับ เอามาให้ชมสี่เล่มนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับในในยุคต้นนะครับ ว่ามีช่างนะครับ ท่านไหนบ้างนะครับ ที่ตอกมีดให้หลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้นะครับผมได้นำมาสี่เล่มนะครับ สี่ลวดลายนะครับ แล้วก็สีนะครับ ศิลปะช่างนะครับในยุคต้นนะครับ ที่ตอกมีดนะครับ แล้วก็มีความสำคัญนะครับ แล้วก็ความเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับหลวงเกี่ยวเกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมนะครับสี่ช่างนะครับ แล้วก็สี่ลวดลายนะครับ วันนี้นะครับก็เอามาให้ชมนะครับคร่าวๆนะครับสี่เล่มนะครับ แล้วก็มาดูนะครับเล่มแรกนะครับว่าเป็นช่างท่านไหนนะครับ แล้วก็ลวดลายเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับ นี่นะครับเล่มแรกนะครับเป็นช่างนะครับ ยุคต้นนะครับหรือว่าช่างชาวบ้านนะครับเล่มนี้นะครับ นี่เป็นลวดลายเดียวกับในหนังสือเล่มนี้นะครับหน้านี้นะครับเป็นลวดลายเดียวกันนะครับ เป็นช่างชาวบ้านนะครับ ในยุคต้นนะครับ ที่ต่อมีดให้หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับชัดเจนครับ แล้วก็หาชมได้ยากนะครับ วันนี้นะครับ ก็สี่เล่มนะครับคร่าวๆนะครับสี่ช่าง นี่นะครับอาจจะดูมุมไหนก็สวยสมบูรณ์นะครับ เล่มนี้สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับถึงจะเป็นช่างชาวบ้านนะครับ แต่ว่าการหานะครับ แล้วก็ความนิยมนะครับ ในการหาแล้วก็การความศรัทธานะครับของมีชาวบ้านนะครับ ในยุคต้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งช่างนะครับ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งลวดลายนะครับ ที่พบพบเจอได้ยากนะครับ แล้วก็คนต้องการเยอะนะครับแต่ว่าเจอน้อยนะครับแต่ว่าความต้องการเยอะนะครับ ราคาเลยขึ้นสูงนะครับ ในการเช่านะครับ หรือว่าในการเปลี่ยนมือแต่ละครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ของ ช่างชาวบ้านนะครับ ในยุคต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งช่างนะครับ อันนี้ผมจะไม่เก็บเข้าฝักนะครับเดี๋ยวจะให้ดูลวดลายนะครับ ในแต่ละช่างนะครับว่า มีความสวยนะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ ในช่างยุคต้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ จะเอาเทียบกันให้ดูสี่เล่มนะครับว่า ลายของแต่ละช่างนะครับการตอกนะครับ ลึกตื้นนะครับ ต่างกันมากแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเล่มแรกนะครับใน มีดยุคต้นนะครับ ของช่างยุคต้นครับท่านแรกนะครับ ที่ตอกมีดให้หลวงพ่อเดิมนะครับอาจจะมาดู เล่มที่สองนะครับว่าเป็นช่างคนไหนนะครับ แล้วก็ เป็นลายตอกยังไงนะครับมาดูกันนะครับ เล่มนี้นะครับเป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า เล่มนี้นะครับหลายท่านนะครับ หรือว่า คนที่เพิ่งเก็บสะสมนะครับ หรือว่ายังไม่มีความชำนาญนะครับ จะมองว่าเล่มนี้เป็นมีดของหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดพระปางเหลืองนะครับเป็น อาจารย์นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับหลายๆคนหรือว่าคนที่ไม่มีไม่มีประสบการณ์นะครับ จะมองว่า เล่มนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อเงินนะครับ แต่จริงๆเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นนะครับ แต่ว่า ช่างนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นคนมาตอกลายนะครับ ให้กับมีดเล่มนี้นะครับ หลายคนเลยสับสนนะครับ อันนี้เราต้องทำทำความเข้าใจใหม่นะครับ เราจะได้เก็บวัตถุมงคลนะครับ อย่างถูกทางนะครับ เล่มนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ชัดเจนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป็นยุคต้นนะครับ แล้วก็ช่างของหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นคนมาตอกลายนะครับ เพราะว่า ตอนที่ หลวงพ่อเงินนะครับ มรณภาพนะครับ ช่างของท่านนะครับก็ยังมีแรงนะครับ ก็เลยได้มาตอกมีดนะครับ ให้หลวงพ่อเดิมนะครับ อยู่ประมาณสี่นะครับ สี่ถึงห้าปีนะครับ มาตอกลายนะครับ แล้วก็มาตอกให้หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ได้หยุดตอกไปนะครับ แล้วก็จะเป็น ช่างรุ่นรุ่นหลังนะครับ ที่หลายๆคนรู้จักนะครับ ช่างชาวบ้านนะครับ ช่างสอนช่างฉิมนะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นช่างของหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้าเป็นของหลวงพ่อเงินก็จะมีเขียนเลยนะครับว่า หลวงพ่อเงินนะครับ อาจจะมีชื่อหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นนะครับ แบบนี้เถียงเถียงไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าประวัติผมชัดเจนนะครับสำหรับ ประวัติมีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของเก่านี่ก็ตีเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมผมบอกนะครับว่าไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะครับเขาก็ ก็ยังบอกนะครับว่าเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินนะครับด้วยความที่ การสะสมนะครับ แล้วก็ไม่ได้ศึกษามานะครับ ก็ แต่ว่าเราศึกษามานะครับเรารู้นะครับว่าเป็นของเกจิท่านไหนนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเอ้ยนี่ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นช่างหลวงพ่อเงินนะครับ มาตอกลายนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับไม่ได้มี ไม่ได้มีตอกชื่อนะครับว่า หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ว่าช่างหลวงพ่อเงินมาตอกลายนะครับก็ ทำให้คนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มสะสมนะครับจะ ตีตีเข้าไปหลวงพ่อเงินหมดนะครับแต่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ก็ ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับสำหรับ เล่มที่สองนี้นะครับจะมาดูเล่มที่สามนะครับว่าเป็น ของช่างท่านไหนนะครับในยุคต้นนะครับ นี่เป็น ช่างฉิมนะครับในยุคต้นนะครับ นี่ก็เป็นช่างฉิมนะครับในยุคต้นนะครับดูลักษณะการตอกลายนะครับลึกนะครับ ลึกชัดนะครับมือหนักนะครับ เป็นมีดทำน้ำมนต์นะครับอันนี้ผมได้มานะครับ เป็นมีดที่ใช้ในการทำพิธีนะครับทำน้ำมนต์แล้วก็ ถอนคุณไสยนะครับมนต์ดำนะครับเล่มนี้นะครับอันนี้ผมได้มานะครับจาก นครสวรรค์นะครับ เล่มนี้ผมได้มาจากตาคีนะครับ เป็นงานช่างฉิมนะครับในยุคต้นนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับเล่มนี้เป็น ข้างแบบเปิดอย่างนี้นะครับนี่นะครับ แห้งแล้วนะครับข้างนี้แห้งนะครับแล้วก็ ไม้นะครับมี ความผุความอะไรหมดแล้วนะครับนี่ลักษณะฝักนะครับฝักเป็นฝักไม้นะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็น ลวดลายนะครับในการต่อเสมาใบโพธิ์นะครับของช่างฉิมนะครับ นี่นะครับไม่ใช่ช่างสอนอย่างเดียวนะครับที่ตอกลายเสมาใบโพธิ์นะครับช่างชาวบ้านหรือว่าช่างฉิมนะครับหรือว่า ช่างอื่นๆนะครับที่เป็นช่างฝีมือนะครับ ก็ตอกเหมือนกันนะครับอาจจะตีเข้าช่างสอนหมดไม่ได้นะครับผมมี วิดีโอนี้ผมก็มีมาให้ดูนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นการตอกมือนะครับของช่างฉิมนะครับ ในยุคต้นนะครับ หรือว่ายุคเพิ่งเริ่มนะครับในการตอกลายนะครับแล้วก็ ส่งให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนี่ นี่ก็เป็นลวดลายนะครับ มาลายมือนะครับการตอกนะครับ แยกไม่ยากนะครับสำหรับ ลายนะครับ ของช่างฉิมเล่มนี้นะครับนี่ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับ นี่ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับนี่สวยมากนะครับแต่ละเล่มนะครับ ผมเก็บมีดสวยนะครับแล้วก็มีดที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับไม่ต้องไป เถียงกับใครนะครับหรือว่าวัดดวงเสี่ยงดวงนะครับนี่มีดอย่างนี้นะครับ ชัวร์นะครับใช้พุทธคุณนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ ประวัติมีดมาชัดเจนนะครับว่าทำ ไว้ใช้ทำน้ำมนต์นะครับมาก็เป็นมีดที่ดีนะครับ ประวัติมีดดีนะครับแล้วก็มีดแท้แล้วก็ เป็นของครูบาอาจารย์นี่นะครับนี่ก็เป็น เป็นที่ที่ผมต้องการมากนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ผมทุ่มเงินไม่อั้นนะครับ ถ้าเจอนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วก็ไม่เจอเลยนะครับ ที่ผมเอามาทำวิดีโอนี้จะเป็นของที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับเก็บสะสมแล้วก็ เป็นของที่ผมเช่าบูชาไว้นานแล้วนะครับ ก็เลยมาทำวิดีโอนะครับ เผยแพร่นะครับ ความรู้นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลนะครับที่ผมสะสมไว้อยู่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มศึกษานะครับ ตามความเข้าใจนะครับของผมนะครับ แล้วก็ เป็นความเข้าใจของผมนะครับ แล้วก็เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ แล้วก็ ไม่มีแต่งเติมเสริมแต่งตรงไหนนะครับ ทุกอย่างที่พูดไปนี่เป็น ความจริงทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เป็นความหวังดีนะครับสำหรับคนที่ เป็นความหวังดีของคนที่เก็บวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับก็อยากให้คนที่ ติดตามนะครับ หรือว่าคนที่กำลังเริ่มศึกษานะครับไม่หลงทางนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ สร้างขึ้นมานะครับเผยแพร่นะครับความรู้นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ลวดลายต่างๆลวดลายแปลกๆนะครับ ที่มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ ถูกจัดสร้างนะครับ มอบให้ลูกศิษย์นะครับ หรือว่า มีอยู่ในประวัติการจัดสร้างจริงๆนะครับไม่ได้ เป็นของทำใหม่หรือว่าทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ แบบนั้นผมไม่ไม่มีในวิดีโอผมแน่นอนนะครับ วัตถุมงคลประเภทนั้นจะไม่มีอยู่ในวิดีโอของผมนะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ชัดเจนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นช่างชิมนะครับ อีก หนึ่งลวดลายนะครับ ในยุคต้นนะครับในการตอกลายนะครับ อาจจะมาดูอีกช่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็น ช่างสอนนะครับ ตอกลายเสมาใบโพธิ์เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชัดเจนไหมครับ วิดีโอนี้กล้องชัดมากนะครับ เพราะว่า วางไฟพอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ลายนะครับ เสมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะครับ หรือว่าเสมาใบโพธิ์ครึ่งซีกนะครับ ตามในหนังสือเรียกนะครับ แล้วก็ เป็นกระหนกนะครับ นี่เป็นกระหนกดอกไม้นะครับเป็นกระหนกไม้เลื้อยนะครับ แล้วก็ตอกกระดูกงูนะครับ อันนี้เป็น ลายมือนะครับ หรือว่าการตอกมือนะครับของช่างสอนนะครับ หลายๆคนต้องรู้จักนะครับสำหรับ ช่างสอนนะครับในการตอกลายนะครับ เพราะว่าเป็นช่างหลักนะครับที่ ตอกลายนะครับ ให้หลวงพ่อเดิมนะครับ ปลุกเสกนะครับ แล้วก็เกจิยุคหลังๆมานะครับ ที่ หลังจากหลวงพ่อเดิมมรณภาพนะครับ ช่างสอนก็ยังไปตอกให้เกจิท่านอื่นๆอยู่นะครับ นี่ก็ นี่ครับเทียบให้ดูเลยนะครับ นี่ลายเสมาใบโพธิ์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะปิดครึ่งนึงนะครับว่า นี่ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับนี่ นี่ถ้าครึ่งใบก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับเราก็ยังดูออกเหมือนเดิมนะครับว่า เป็นลายมือของช่างคนไหนนะครับแต่ว่า อ่าของช่างอ่าช่างช่างฉิมนะครับมือจะหนักนะครับเห็นไหมครับจะไม่ค่อย จะมือจะไม่เหมือนช่างช่างสอนนะครับช่างสอนนี่จะผิวนะครับการตอกลายนะครับเห็นไหมครับ อาจจะมีความผิวนะครับในการตอกลายเสมาใบโพนะครับจะสวยนะครับ อาจจะตอกไม่ค่อยลึกนะครับอาจจะจะตอกชัดนะครับคมนะครับ ของช่างฉิมนี่จะเป็นตอกแบบมือหนักๆนะครับ ชัดๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้ เล่มซ้ายนะครับเป็นช่างสอนนะครับเล่มขวาเป็นช่างฉิมนะครับลายเสมาใบโพเหมือนกันครับเป็นครึ่งใบกับเต็มใบนะครับหรือว่า ครึ่งซีกนะครับ สำหรับเล่มนี้นะครับนี่ก็เป็นกระดกไม้เลื้อยนะครับนี่ ชัดนะครับชัดเจนนะครับสวยนะครับเล่มนี้นะครับ นี่ดูโลหะนะครับเก่ามากนะครับข้างในนี้ ข้างในนี่แห้งหมดแล้วนะครับ มองทะลุได้เลยนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งช่างนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าช่างสอนนะครับที่ ตอกลายนะครับแล้วก็มีบทบาทนะครับความสำคัญนะครับในการตอกมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นนะครับยันยุคปลายนะครับหรือว่าตั้งแต่เริ่มนะครับแล้วก็ ยันหลวงพ่อเดิมมรณภาพนะครับช่างสอนหรือว่าช่างฉิมแล้วก็ ช่างอื่นๆนะครับก็อยู่นะครับในยุคนั้นนะครับ จนยันหลวงพ่อเดิมมรณภาพนะครับแล้วก็ ไปตอกให้ เกจิท่านอื่นๆนะครับในยุคหลังนะครับหลังจากหลวงพ่อเดิมมรณภาพนะครับหรือว่า เกจิหลายๆท่านก็ได้หยุดตอกไปนะครับในการตอกลายนะครับ แล้วผมก็จะเทียบให้ดูนะครับสี่เล่มนะครับก่อนจบวิดีโอนะครับว่า ความสวยนะครับ แล้วก็จะให้ดูนะครับฝีมือนะครับของช่างในอดีตนะครับว่า ฝีมือแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะครับในการตอกลายนะครับ งานนี้ละเอียดกับเครื่องเยอะนะครับในการทำนะครับถึงจะ เครื่องนี้ผมว่าสู้ไม่ได้นะครับในการ ในอดีตนะครับในการใช้มือทำนี่ในฝีมือขนาดนี้ถือว่าสุดยอดถึงสุดยอดมากแล้วนะครับในการตอกลายนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นสีลวดลายนะครับแล้วก็ สีศิลปะนะครับของสี่ช่างนะครับของยุคต้นนะครับที่ตอกมีดให้หลวงพ่อเดิมนะครับเล่มแรกก็จะเป็น สายสุดนะครับนี่ก็จะเป็นช่างชาวบ้านนะครับ เล่มสองนี่ก็จะเป็นช่างของหลวงพ่อเงินนะครับ วัดพระปางเหลืองนะครับแต่ว่าเล่มนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ว่าเป็นช่างของหลวงพ่อเงินนะครับ มาตอกลายให้นะครับเล่มต่อมานะครับเล่มที่สามก็จะเป็นช่างสอนนะครับ เล่มที่สี่นะครับก็จะเป็นช่างฉิมนะครับมาวิดีโอนี้นะครับก็ ใครที่ติดตามนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ความรู้จากวิดีโอนี้นะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ สี่เล่มนะครับแล้วก็เป็นสี่ช่างนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับยุคต้นนะครับแยกง่ายๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับของสี่ช่างนะครับสี่สไตล์สี่รูปแบบนะครับ สี่ลวดลายศิลปะสี่ชนช่างนะครับว่า ลักษณะนะครับมีการแยกยังไงนะครับแล้วก็ดู ความเก่าดูยังไงนี่ก็ดูสีเล่มนี้เป็นตัวอย่างนะครับนี่ดูไม้นู โลหะนะครับที่ใช้ในการประกอบมีดนะครับว่าเป็นเป็นยังไงนะครับนี่ก็ เป็นคร่าวๆนะครับ วิดีโอนี้นะครับถ้าใครเห็นนะครับว่ามีประโยชน์นะครับก็ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ หากใครนะครับมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับก็ ส่งมาสอบถามผมได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับหรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอให้คนที่ติดตามผมนะครับหรือว่าดูวิดีโอจนจบนะครับก็ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับมีเงินทองไหลมาเทมานะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ